ครับ สวัสดีครับ นี่ครับบ่อแรกที่ช่างเพิ่นเจาะลงไปครับ บ่อบาดาลของหมู่ที่สิบเอ็ดครับ เจาะลงไปร้อยห้าเมตรครับน้ำบ่พอใช้ครับ เนี่ย ร้อยห้าเมตรน้ำบ่พอใช้ครับ นะครับช่างเพิ่นเลยไปเจาะ เจาะใหม่ตัวนั้นครับ เจ็ดสิบเมตร เจอตาน้ำพอดีครับ นั่นครับบ่อครับ ห่างกันประมาณยี่สิบเมตรนี่แหละ แต่ว่าตรงนั้นเจอตาน้ำครับ เจาะลงไปแค่เจ็ดสิบเมตรก็เจอน้ำครับ น้ำพอใช้มีกินมีใช้ไปพร้อมๆกัน โอเคครับ บ่อบาดาล ของหมู่สิบเอ็ดครับ เจาะเพิ่มครับ ความต้องการใช้บ่เพียงพอเนาะ เพิ่นเลยเจาะเพิ่มครับของหมู่สิบเอ็ดครับ ท่อหกนิ้วครับบ่อหกนิ้วครับ ความลึกอยู่ที่ เจ็ดสิบเมตรครับ กันพัง สี่นิ้วครับวางต่างพื้นครับ มาตรฐานสุดๆครับ นี่ครับ หมู่สิบเอ็ดเรามีกินมีใช้ไปพร้อมๆกันครับ
เอาขามาปิดไว้